นะครับ ปะยางเหมือนเดิมใหม่เราเทสเครื่องมือใหม่หน่อยนี่ไง
โย่ แต่แก้มไงแต่ปะได้อยู่
ติดเอาไว้ใหม่ว่าเพื่อนสังกะสีนี่
เอาไปลองเลยเพื่อนเวลายางกันยางมันบวมไง
อ๋อกันยางบวม
พอเวลาเราปะ ปะเข้าไปใช่ป่ะพอปะเข้าไปปั๊บ
อืม
นานๆไปแผ่นปะมันจะบุ๋มเข้าไปไงทีนี้เราก็เลยเอาสังกะสีรองไว้
อืม อ๋อลองไว้
เออแต่ปกติเขาใช้ฝาเบียร์เขาใช้กระป๋องเบียร์แต่
เหรอ อืม
รอแม่งสังเอาแม่งสังกะสีนี่แหละ
เออ แผ่นนี้แปะทับนะ
เออใช่เพื่อนใช้แผ่นนี้แปะทับสังกะสีรองทากาวจบ
แปะทับ ทากาว
เบอร์สิบ
แล้วก็แผ่นสังกะสีทับไปใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ เราต้องลงให้มันทั่วก่อน ต้องกะระยะเอาเพื่อนแล้วให้มันพอดีกับแผ่นปะเราอะ
อืมอืม
ทาเยอะเกินก็ไม่ดี ต้องทากาวไหมพี่เมย์
กาวมันแห้งหมาดๆก่อนนะ
แล้วเราเอาสังกะสีลง
แล้วก็ใส่สังกะสีแปะไว้
เล็งดีๆเล็งให้มันตรงรูมัน อ่ะเป็นไง
อืม
แค่นี้ จับกลางๆที่คิดว่าจะโดนสังกะสีอ่ะ
อืมนี่นะ
คนอื่นใช้ไงไม่รู้นะเว้ยแต่สำหรับนี่
เล็ง
สำหรับผมใช้แม่งอย่างนี้แหละ ผมว่ามันอยู่ดีจากประสบการณ์นะตั้งแต่ซื้อรถมา สี่ห้าคันเนี่ย
ทำงี้มาตลอดเลย
ทำงี้มาตลอด ก็ไม่เคยผิดหวังนะ คนอื่นเขามองว่ายางแบบนี้เป็นยางเสียไง
เดี๋ยวคนติ๊กติ๊กติ๊กอย่างนี้เหมือนกันนะแต่คนอื่นเขาอาจจะทิ้งไงเพื่อนไม่ไม่ได้ใช้ไง
อืม ใช่ไง
เรามันใช้ได้ไง
เรามันใช้ได้ไงเพื่อนไปซื้อเขาก็พันกว่าบาทนะเพื่อนเส้นหนึ่ง
เออ
ให้มันยืดให้มันยืดเพื่อน
เออให้มันยืด
เดี๋ยวพอเราเติมลมเข้าไปมัน
อ๋อทาตรงขอบมันใช่ไหม
ใช่เพื่อน เดี๋ยวพอเติมลมเข้าไปมันก็จะยืดออก
เออ
มันจะไม่หลุดไง
แต่นู้นครับอีกเส้นหนึ่ง เส้นนั้นรอใส่กระทะ
เนี่ยรอยมันมันตำปุ๊บแทนที่ว่า จะจอดใส่ไม่ได้เว้ยพอวิ่งไปต่อเห็นไหมมันมัน
เฉียงออกเหรอ
ระเบิดออกข้างแล้ว
อืม
โอ้
โอ้โห
ใครทำบ้านมาลูกรีเบตอืมเดี๋ยวนี่จะปะให้ดูคอยดูนะแผลเนี้ย
<laughs> นี่ แผลแผลข้างใน
สบายสบายเลยเด็กๆไปเนี่ย
แทงใหม่นะรูนี้ แล้วแทงใหม่เสร็จแล้วก็
เออ
ปะอากาศดีแบบนี้ โอ้โหดูดิโอ้โหประเทศไทยจงเจริญ
อืม <laughs> ธงกับผ้าห่มมาเพื่อนธง ถึงไหนทากาวเยอะไป
ลื่นนะ
อืมลื่น
เรียบร้อยครับ นี่นะเรียบร้อยละ เราก็ปะข้างใน
ใช่ที่เหลือเราก็ปะข้างใน
แล้วก็นี่ครับเราก็มาเจียข้างในปะเหมือนเดิมนะ ก็เหมือนเดิมครับ
ต้องลองสังกะสีครับ
ทำเหมือนเส้นแรกที่ทำไปครับ เพื่อนฝูงใครยางแตกเข้ามาได้เลย <laughs> สองนะทำทำเหมือนเส้นแรกเลยแต่ว่าเส้นเส้นแรกไม่ได้ใส่ไหมนะ
ใช่
นี่เส้นนี้ใส่ไหม
เส้นนี้มันเป็นรูมันก็เลยต้องใส่ใหม่พี่
อืมกาวครับ
ไล่ขอบไล่ขอบ
นี่นะกาวยังไงใช้จนหยดสุดท้ายหยดสุดท้ายฉันรักเธอ
<laughs>
เราต้องใช้ให้หมดด้วยนะครับ
อืมใช่เพื่อนเปิดมาแล้วต้องใช้ให้หมด
สองเส้นครับเสร็จแล้วครับ เราใส่กระทะนะนี่
ใช่ครับ
เนี่ยสามเส้นนะเราใส่กระทะ
ต้องไปดู
ใส่กระทะสเปรย์ไว้เวลารถยางรั่วมาจะได้เปลี่ยนใส่เลย ยางเส้นนี้ออกนะจะเอากระทะมัน
โอ้ สนิมครับ
ทาน้ำมันนะ
ใช่ทาน้ำมันเพื่อนโลครับ
มันจะได้ไม่เป็นสนิมข้างในนะถ้าใส่น้ำไปมันจะเป็นสนิมข้างในในกระทะในยาง
ครับ ใช่ไอไอ
ว่างก็มาออกกำลังกายได้ครับ
<laughs> ยกยางไง
อืมยกยางโอ้โห
พลิกกลับไปกลับมานะ
ได้กล้ามไปเริ่มอ่ะประจำกาย
เห็นพี่บ่าวยุงก็ใช้เลยสั่งมา
<laughs> คน ตึโป๊ยไก่ เพิ่งมาส่งเมื่อเมื่อเมื่อกี้นะสดร้อนๆ
เมื่อกี้เลยสดๆร้อนๆเลยเห็นบ่าวยุงเขาใช้ไงก็เลยอยากได้มั่ง เฮ้ย
เป็นไงดีปะ
แจ๋ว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 
โอ้ยเบากว่าเดิมเยอะเลยว่ะ โอ้โหทีเดียวอยู่
เนี่ย ทีเดียวจบเลย
เฟี้ยวจัด
กระตุก โอ้ย
สุดแล้วอ่ะ
หลุดเลยหลุดเลยจบเลยโอ้โห
โหเรียบร้อยครับ
คุ้มเลยพี่บ่าว
ไปเลยอ่ะ
เออหลุดแล้ว
เฮ้ยอะไรข้างในวะ
หัวสอนหัวสอนโอ้เพื่อนเอ้ย
หัวสอนอยู่ข้างในนะ
อ๋อตอนปล่อยลมพวกขันสอนออกไม่ได้
เอาเลยยัดเข้าไปเลย
พวกก็เลยถอดถอดอันนี้ออกมาทั้งอันเลยไง
เรียบร้อยครับ
นี่ลวกแก้มตัวนี้ตัวนี้
เส้นนี้รั่วแก้มนะฮะ
เดี๋ยวปะให้
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะปะเส้นเนี่ย
นี่ยางลูกค้า
นี่ยางลูกค้านะฮะ
เขาฝากปะ
นี่ยางลูกค้านะ
เออลูกค้าฝากปะรู้นิดเดียวแต่มีผลนะ
นิดเดียวก็จิ้งเดียว เสร็จแล้วครับอันนี้ยางลูกค้าเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วแผ่นปะเบรกนะ
อันนี้ต้องใส่กระทะให้เขาไหมนะ
ใส่เพื่อนต้องใส่จริง
อ๋อนึกว่าเขากลับ
เดี๋ยวก็เติมลมเดี๋ยวเขามาเอาเขามาฝากปะแก้ม
เสร็จแล้วครับ
เขาฝากมันไม่รับปะไง
อืมถอดยางเอากระทะนะที่เราปะไว้สามเส้นเมื่อกี้ เครื่องมือใช้ได้นะ
เออผ่านเลยว่ะเพื่อน
โอ้ใช้
ด้วย
ใช้ยาวเลยคราวนี้ เรียบร้อยเดินไปเดินกลับ
เก่าอยู่ไหนนี่
<laughs> อันนี้ใช้ตั้งแต่กี่ปีแล้วเนี่ย
สิบสิบสี่ปี
โหตั้งแต่พ่อยังทำอยู่เลยอันเนี้ย
ตั้งแต่พ่อยังทำอยู่อะ
สมบัติตกทอด
สมบัติตกทอดใช่แล้วเพื่อนลูกยางนี่เปลี่ยนสองรอบแล้วนะลูกกิ้งเนี่ย
<laughs>
แถวอยู่นะ
เออ
ที่เหลือเราก็ใส่ไง
ใช้ได้เหมือนกันครับเพราะว่ามันเพื่อนมันจะทำไว้สองชุดไงอีกคนนึงเป็นรถโมบายอะ ตัวหนึ่ง
ฝาก ใช้บริการอุดหนุนกันได้นะครับโมบายแหลมฉบังรถ
นะครับ
ยางระเบิดยางแตกเนี่ยเรียกได้เลย
ครับ
ยี่สิบห้าชั่วโมง
ยี่เอ้ยยี่สิบสี่อะเพื่อน <laughs> ยี่สิบห้าเหรอนี่นะครับ
อย่าไปเสียดายนะมันเครื่องเก่า
ใช้น้ำมันทากับสนิมนะกำลังเดี๋ยวผมจะทำวิดีโอเป็น timelapse นะครับเพราะว่าน่าจะนานอยู่ เดี๋ยวจะดูกันไวๆดีกว่า ที่อะไรล่ะตาที่สองเหรอ
สามพัน
เฮ้ยสามแล้วดีกว่าเออ อีกเส้นหนึ่งกองนู่นนะ
ชักเริ่มเหนื่อยแล้ว
<laughs> ถ้าแกบอกว่าเริ่มเหนื่อยแล้ว
ลูกน้องนอนตีพุงครับ เอาให้สุด
อันนี้ใส่เส้นที่สามนะ
แล้วใส่มันไม่ยากหรอกเพื่อน ถ้าทำทุกวันทุกวันนะ
สาม เรียบร้อยครับ สามเส้นละ เดี๋ยวเส้นนั้นอันนี้เหรอเดี๋ยวเส้นโน้นอันนี้ครับ อันนี้อันสุดท้ายแล้วนะ เส้นสุดท้ายแล้ว แป๊บเดียวนะไม่นานนะครับ
ไม่นานครับคนดูไม่นาน ผมทำความเร็ว
<laughs> คนดูไม่นานนะครับคนดู
ปกติไม่ได้รีบ
เส้นสุดท้ายแล้ว โอเคเรียบร้อยครับเดี๋ยวเติมลมนะเติมลมเสร็จแล้วสี่เส้น นี่เดี๋ยวเติมลมนะแต่ยางแล้ว
แล้วใช้น้ำ
อันนี้เราเติมลมแล้วนะครับอันตรายนะครับเติมลมเราต้องระวังดูดีๆ เดี๋ยวมันจะทำกรงแบบว่าใส่ยางอ่ะ เดี๋ยวเพื่อนจะทำกรงแบบใส่ยางนะจะได้ปลอดภัยอันนี้เดี๋ยวเช็คเช็ครอยรั่วนะเดี๋ยวเอา น้ำมาราดดูว่ามีรอยรั่วหรือเปล่า เดี๋ยวรอชมนะครับ นะครับเติมเสร็จแล้วหนึ่งเส้นครับ เราลืมเราลืมใส่หัวเติมงั้นต้องแงะ
ใส่หัวเติม
งัดยางออกมาใหม่อีก
ในงัดยางใหม่
กำลังเช็คยางนะเช็ครอยรั่วนะครับ
ใช่แล้ว
อุ้ย
เพื่อนถ้าเราไม่เช็คอ่ะ
เช็ครอยรั่ว
ใส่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 ไปอย่ามั่นใจกับยางนะเพื่อน
เสร็จแล้วนะครับสามเส้นครับนี่เส้นสุดท้ายแล้ว
อันนี้ไม่ได้ให้ร้ายร้านนะครับแต่บอกไว้ก่อนว่า
นี่นะ
เรามาแชร์ประสบการณ์กัน ใครเป็นเถ้าแก่รถเหมือนกันมีอะไรแนะนำผมหน่อยนะครับผมยังมือใหม่
ใครอยู่แถวนี้ก็มาเข้ามาไต่ยางได้นะครับหนองขามครับ เพื่อนฝูงรถยางแตกอะโอ้โหมาเปลี่ยนกัน <laughs> มาเปลี่ยนประจำ
ได้นะครับราคาพิเศษครับ ไม่มี
มีปัญหาอะไรก็แวะมา
บวกเพิ่ม ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับเคาะเรียกได้เคาะไม่ตื่นโทรด่าได้เลยครับ
สแกนมิดรับจบครับ
โอ้ครับ
เสร็จแล้วครับสี่เส้นนะไม่มีรั่วนะ
ถูกต้องผ่านหมดเพื่อน
ผ่านครับผ่านทุกเส้นครับ
ผ่านหมดครับ
เนี่ยรอใส่รถนะมีฉุกเฉินมาใส่ได้เลยครับ
ก็มีเวลาก็ทำไว้
ครับ โอเคครับ ฝากติดตามด้วยนะครับนี่ครับเท่าแก่ผมครับ <laughs> เท่าแก่มิตรครับ
ไปเจอกันครับสวัสดีครับ
ไปเจอครับสวัสดีครับ